คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะมื้อนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทางของแม่อ้วนสกลเพิ่นโทรมาย้ำค่ะท่านผู้ชม เพิ่นอยากให้พี่น้องได้ถือคือเพิ่นได้ปลดหนี้คือเพิ่นเนาะ
ครับ
ค่ะคลิปก่อนนั้นน้ำเชียก็ลงไปแล้วแม่อ้วนสกลที่เพิ่นว่าเพิ่นติดหนี้ล้านหนึ่งเพิ่นก็ซื้อเลขเพิ่นคำนวณเนาะ
ครับผม
เทิงฝันแม่ค่ะ ที่เพิ่น ฝันว่าล่าสุดนี่ว่าขนสิ้นสองสอบปุ๋ยเทออกแดงจึงครึ่งแม่ค่ะท่านผู้ชม งวดว่าหันเพิ่นก็ได้07ตัวเดียวค่ะ งวดนี้เพิ่นโทรมา บอกน้ำเชี่ยว่าลงให้แม่แน่โค้งสุดท้าย เพิ่นบ่ให้สัมผัสเด้อค่ะท่านผู้ชม ก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่อ้วนสกลน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อค่ะ ที่เมตตาตัวเลขให้ทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยค่ะ เอาค่ะ มื้อนี้ก็มาให้หัวอาหารปลาเนาะ
ครับผม
ค่ะ ให้เลขเข้าช่องให้เซียนมาแตะมองได้ก็ให้แม่นๆเด้อ ขอให้พี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเสีย
โอ้
น้ำถือโทรศัพท์ ให้เพิ่นถูกเด้อค่ะท่านผู้ชม รีบมาตรงนี้เนาะรีบมาตรงนี้ มาตรงนี้มาตรงนี้ นั่งลงนั่งลง ถามแม่ก่อนถามแม่ก่อน เดี๋ยวแม่สิ
ในกี่เรียก
โอ้คุณนะคะท่านผู้ชม ตะยานเนาะค่ะ วินอยู่เทิงโปะบ่เฮาเรียกว่าโปะดิเนาะ
โปะ
ค่ะ เพิ่นขี่เรือ อ๋อทางคุณมาไป
ยัง
ค่ะ สำหรับพี่น้อง FC ที่เพิ่น รำคาญเว้าดูเว้าหลายผ่านไปก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะ มากระจัดขัดกับผ่านค่ะ เพราะว่าน้ำเสียก็นำเสนอบอกทุกงวดบอกทุกคลิปค่ะว่าให้มันพ่อ8 นาทีค่ะ เพิ่นมาอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
โอ้เสียงแห้งปานนั้นเด้
แข่งกันบ่ฮะ
จักเห็นเล่าขี่กลับไปกลับมาอยู่
แต่ว่าหังมีแต่ผู้เฒ่าดิเนาะ
แม่น
เป็นแต่เย็นสบายเนาะค่ะท่านผู้ชม โอ้เท่เนาะ
โอ้บังคับหางเสือเลย
คุณนะคะท่านผู้ชม
ระวังคืนน้ำมาอึ๊บ
บานนี้วิ่นน้ำดิบานนี้
มาแล้ว
โอ้ย เอาหัวอาหารปลาให้แน่เถอะ ค่ะ
อ้าว
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นรอหลวงพี่ปริศนาเดี๋ยวน้ำเชี่ยสิ ลงให้เด้อค่ะท่านผู้ชม เสี้ยนขอนแก่นเพิ่นกับบ่ท่านได้มาแม่ค่ะ เอาใส่เลย ค่ะ หลายบ่ค่ะท่านผู้ชม เอาอีกนะ โอ้เด่น เป็นหยัง นั่งขาแป๊บหนึ่งนั่งลง มันบ่ห่อนดอก เดี๋ยวแม่อัดคลิปแม่ใหญ่ก่อนแม่สิพาเมีย กลับมาแล้วบ่
เอาให้พิงสัก
เอาค่ะท่านผู้ชมเลขแม่อ้วนสกลเพิ่นก็บอกว่างวดนี้ ล่าสุดนี่ เพิ่นได้มาเพิ่นซื้อตัวละยักบาทเท่าเพิ่นบอก
50,000ครับผม
ป๊อด ท่านผู้ชมเพิ่นบอกไทบ้านเพิ่นรอๆวันที่อีก 2-3 มื้อก็เลขออกเพิ่นบอกพี่น้องไทบ้านเพิ่นวิ่งศูนย์ไหมค่ะท่านผู้ชมศูนย์บนศูนย์ล่าง งวดนี้เพิ่นบอกว่าวิ่ง6บน6ล่างค่ะ เพิ่นโทรมาบอกไหมค่ะเอาไปเบิ่งเลขแม่อ้วนกันเลยเด้อค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมเมื่อคืนเพิ่นโทรมาบอกตัวนี้เด้อค่ะ63 63บนล่างเด้อค่ะกลับน้ำเด้อค่ะ63บนล่างเพิ่นว่าเพิ่นซื้อ63นี่ ตัวละ50,000พุ่นนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าอันนี้ก็อย่าถิ่มเพิ่นว่าเพิ่นซื้อตัวละ 3,000 ค่ะ ก็ย้อนแม่นเพิ่นหมดหนี้เร็วเนาะค่ะท่านผู้ชม
จัดเต็มขนาดเลย
ค่ะ
เลขฝันเลขคำนวณนั่นบ่
เลขฝันกับเลขคำนวณเพิ่นสิได้ทีละหางจังซี่ล่ะ เพิ่นว่าฝ้าวลงให้พี่น้องในเด้อน้ำเชี่ย แต่ว่าน้ำเชี่ยก็สิไปตามเลขภูมิเจ้าที่แม่ขอนแก่นอีกอยู่ค่ะเพราะว่าพี่น้องโทรมาหลายค่ะ โค้งสุดท้ายน้ำเชี่ยสิล่องไปถามแม่เพิ่นอีกอยู่ ว่า ยังสิเป็นตัวเก่าบ่ ค่ะ นี่เด้อค่ะเพิ่นโทรมาบอกน้ำเชี่ยเมื่อคืนนี่63แม่ซื้อตัวละ50,000เด้อค่ะบนลางในเด้อกลับน้ำค่ะ ชุดนี้ก็แย่ถิ่มเด้อค่ะท่านผู้ชม72 75 25นี่แหละค่ะ72 75 25นี่แหละค่ะท่านผู้ชม25เพิ่นก็ตัดให้แล้วตัด75 72นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม37 ป้าดตัวละ50,000 63พาดสุดยอดอีหลีค่ะ พิจารณาเอาเด้อค่ะท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็มาใหม่เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ให้สัมภาษณ์น้ำเสียก็ได้มาเว้าเอาค่ะ
ก็เจ้าไปตั้งพุ่นแล้ว เรื่อง ก็กลับมาจ้ะ
เอาเรือไปฮีจากจ่อย
ยังวันเราสิมาตั้งนี่ เอาหันมาสี่หาขั้น
ทางพุ่น มันสิไปกรุงเทพบ่
ไปแล้วจอดไปล่างซีไปเลยออกเสียนไง
เออ สงสัยเขาเจ้ามาจากกรุงเทพด้วยนี่ ไปแล้วค่ะท่านผู้ชม เอาให้ปลาอีกแน่เถอะ อ้าวหมดแล้วค่ะท่านผู้ชมหัวอาหาร ผ่อนคลายเด้อค่ะท่านผู้ชมปลาหยังนี่
ปลาสวาย
ปลาสวายเด้อค่ะ โอ้ไปแล้วบัดนี้ ไกลคักแล้ว พี่ดีก็จักเป็นอีหยังข้างอยู่อืออยู่ อยากเมื่อแล้ว เอาค่ะท่านผู้ชมเบิ่งอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ แล้วเลขหลวงพี่กับเซียนขอนแก่นน้ำเชี่ยสิ เอามาลงให้เด้อค่ะเซียนขอนแก่นเพิ่นท่านได้ส่งตัวเลขให้เลยค่ะน้ำเชี่ยโทรถามเพิ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดบ่ทันได้แล้วค่ะแต่ว่าหลวงพี่เดี๋ยวน้ำเชี่ยสิไปหาหม่องอัดก่อนค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ก็เงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุค่ะพี่น้อง FC ที่เพิ่นติดตามทางช่อง YouTube น้ำเชี่ยในงวดวันที่16มีนา65ถูกหวยรวยเงินไปน้ำกันเด้อค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะขนาดอยู่ใกล้ๆน้ำก็ฮ้อนวืดๆอยู่ค่ะ